ยังเอาใหม่
อ้าว
สวัสดีครับ วันนี้มาดูอะไรเนี่ย
ขันหมักเบง
ขันบักเบงใบสีหน่อยป่ะ
ขันหมักเบงกันยังว่า
อ๋อวันนี้ทำขันอะไรนะขันบักเบง
ขันบักเบงคนมักเฮ็ดกะหาแต่แนวเฮ็ด
ภาษาลาวเอิ้นขันบักเบง
บ่มีเวียกเวียกบ่มี อันเฮ็ดแต่แนวเพิ่นบ่เฮ็ด
สวยอยู่ครับสวยอยู่สวยอยู่
มื้ออื่นเขา มื้ออื่นเขาสิมีงานบวงสรวงอะไรนะเบิกเนตรใช่ไหม
พรุ่งนี้มีงานบวงสรวง เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่วัดนะครับ
ทำไป
นี่ครับ
ทำแต่ถวาย
ก็จะเอาขัน บักเบงนี่ใช่ไหม
เออใช่
ไป ถวาย แก่ ท้าวเวสสุวรรณ เขาเรียกขันบักเบงใช่ไหม
เออ
ใบสีหน่อยเลยล่ะ เดี๋ยวดอกไม้มาเสียบ สวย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  เปลี่ยนชิดกันหน่อยดิ เออ ไปสีหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้เบิกเนตร ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใครอยากร่วมงานก็ มาได้นะครับที่